สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผม มี FC เพื่อนๆเพิ่นทักเข้ามาหลายท่านเนาะครับเนาะอยากให้ผมทำคลิปเปลี่ยน ตัวปรับด้ายเนาะครับเนาะ ตัวปรับด้ายหมุนด้ายเฮานะ เพราะเพื่อนๆบางที่ ปรับไปแล้วมันด้ายบ่สวยเนาะครับเนาะด้ายบ่งามเพราะว่าข้างในมันมีปัญหา เป็นจังซี่เนาะสปริงอาจจะ หลวม อาจจะ ใช้งานเกินอาจจะขาดเนาะครับเนาะ แล้วก็ แผ่นตัวนี้อาจจะมีรอยบาดของเส้นด้ายเนาะครับเนาะ อาจใช้นานเกินไป ก็ต้องได้ทำการเปลี่ยนใหม่เนาะครับเนาะ ตัวนี้คือกันเนาะครับเนาะตัวนี้ ก็จะมีบางทีก็มีรอยเส้นด้ายบาด ส่วนมากจะมีปัญหาบ่อนนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าด้ายเฮา ด้ายวิ่งไปวิ่งมาเนาะครับเนาะ วิ่งจังซี่มันตัวนี้มันมีปัญหาก็ได้เฮ็ดให้ปรับด้ายบ่งามหรือว่าด้ายขาดนะนี่ก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่เนาะครับเนาะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนเนาะวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเนาะครับเนาะ แค่หาเอาไขควงหรือว่า งัดหมุนมาใส่มือเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ ดังแก๊กเนี่ยหมุนมาใส่มือจังซี่เนาะครับ หมุนออกเนาะครับเนาะ เขาจะมาเป็นชุดแบบนี้สิเด้อเนาะครับเนาะมาให้เฮาแล้วเฮาก็ เอาแผ่นนี้ใส่ถ้าบ่มีแผ่นตัวนี้เนาะครับ ก็ต้องใส่แผ่นตัวเก่าเนาะครับ ถ้ามีมาก็ต้องเปลี่ยนเบิดทั้งชุดเลยเนาะครับเนาะแล้วก็มาหมุนใส่จังซี่คือเก่า ง่ายๆเนาะครับเนาะวิธีเปลี่ยน ก่อนสิเปลี่ยนเขาก็ต้องทำความสะอาดมันก่อน นี่เนาะครับเนาะเป็นรอยใช่เนาะครับเห็นบ่เพื่อนๆ นี่ ใช้งานมาโดนเนี่ยเป็นรอยสิมันขาดเนาะครับเนาะ ถ้าเพื่อนบ่อยากซื้อใหม่บ่ทันอยากซื้อใหม่ก็หากระดาษทรายมาขัดเนาะครับเนาะเบอร์0เนาะครับกระดาษทรายเบอร์0มาขัด ให้รอยมันหายให้ด้ายมันวิ่งสะดวกเนาะครับ ที่ใส่กับหมุนเข้าไปคือเก่าเนาะครับเนาะ เพื่อจะให้แน่นนะก็ต้อง ใช้พวกงัดไปเนาะปึ๊บแน่น พอประมาณนะก็ต้องใส่ หนึ่งผ้าสักหลาดเนาะครับเนาะซุปน้ำมัน น้ำมันก็ต้องให้มีตลอดเนาะครับเนาะนี่เห็นบ่ เปียกมือผม ใส่เข้าไปก่อน นี่คือกันเพื่อนๆถ้าบ่ทันได้ซื้อใหม่ก็หากระดาษทรายเบอร์0มาขัดๆเนาะครับเนาะ ขัดถูลงจังซี่ ใส่กับกระดาษทรายเนาะครับเนาะขัด ทั้งสองอันเนาะครับ ขัดกระดาษทรายแบบนี้เนาะครับ กระดาษทรายก็ต้องเป็นเบอร์0นะครับเด้อ ถ้าเบอร์อื่นจะหยาบเกินไปเฮ็ดให้ เอาเป็นรอย มีฝุ่น เข้าตามเลยเนาะครับเนาะก็จะมีร่องเอาเขา จากนั้นใส่สปริงเข้าไป ตัวล็อกสปริงเนาะครับเนาะ หมุนเข้าไป ถ้าตัวนี้นี่หมุนบ่อยู่เนาะครับเนาะหมุนจะได้ก็บ่อยู่บ่แน่นจักเทื่อเนาะครับ ก็จะมีวิธีให้เพื่อนแก้ไขเนาะครับ ฐานบ่แน่นแสดงว่าตัวนี้มัน แสดงว่าเหล็กตัวนี้มัน ง่อมเข้าไปเนาะครับต้องอ้ามันออก ใส่ไขควงเข้าไปเนาะ ทิ่มเข้าไป อย่าเฮ็ดแห้งเนาะครับเนาะค่อยๆอ้าออกจังซี่เนาะครับ เพื่อให้เขาอ้าออกให้คับกับรูตัวนี้เนาะครับเนาะ ถ้าตัวนี้บีบกดเข้าไปหลายมันเฮ็ดให้ตัวนี้หลวมหมุนบ่ได้ พวงงัดออกทั้งสองข้างเนาะครับ ค่อยปรับทีนิดทีนิด จากนั้นก็เอาสปริงใส่ให้เก่า แล้วก็จะหมุนตัวนี้ได้ง่ายอาจจะบ่หลวม เอาเนาะครับเนาะวิธีเปลี่ยนตัวปรับด้ายเนาะครับ <coughs> ก็มีส่ำนี้เนาะครับ ถ้าเพื่อนมีปัญหาเรื่องจักรหรือว่าอยากได้อะไหล่จักรอยากได้จักรเย็บผ้าทุกยี่ห้อทุกชนิดเนาะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าอยากได้อะไร หรือว่า จักรใหม่มือหนึ่งมือสองมีเนาะครับเนาะให้เพื่อนคอมเมนต์มาถามเบิ่งจะมีหลายรุ่นหลายราคาเนาะครับครับผมคลิปต่อไปผมจะมาทำคลิปที่ว่าน้ำมันบ่พุ่งบ่ขึ้นใส่ตาแมวเนาะครับอย่างวิธีเติมน้ำมันจังไดเติมหน่อยเติมหลายเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับผม